สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์และก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะพูดถึงข่าวดีของแต่ละลัคนาราศีประจำเดือนสิงหาคมปี 2567 ค่ะ แน่นอนว่าดวงชะตาของคนเรานั้นมีทั้งด้านดีและด้านบวกเกิดขึ้นซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชะตาชีวิตเรานะคะ แต่ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกว่าในเดือนสิงหาคมปี 2567 อะไรที่เป็นข่าวดีอะไรที่เป็นอิทธิพลด้านบวกของดวงดาวที่แต่ละลัคนาราศีจะได้รับไปค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะเกณฑ์ดวงชะตาของคุณนั้นถือว่ามีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากหลายสิ่งหลายอย่างจะเริ่มมีความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ดาวใหญ่ๆหลายดวงได้ทำการโคจรโยกย้ายในเดือนสิงหาคมปี 2567 นี้ก็ย่อมส่งทั้งผลดีและผลเสียต่อดวงชะตาของคุณค่ะแต่เราจะมาวิเคราะห์มาพิจารณาผลดีผลบวกที่เกิดขึ้นต่อดวงชะตาของคุณซึ่งแต่ละคนนั้นก็อาจจะได้รับมากหรือน้อยแตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตาแต่ทุกสิ่งทุกอย่างสมัยก็เชื่อค่ะว่าหากชาวลัคนาราศีมีนมีความตั้งใจจริงคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับกับความสุขและความสมหวัง สิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นความโชคดีหรือเป็นข่าวดีต่อดวงชะตาของคุณในเดือนสิงหาคมปี 2567 นี้ประการแรกเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของคนใกล้ตัวคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือเป็นเพื่อนฝูงหรือแม้แต่เป็นคนรักคู่รักของคุณก็ตามชาวลัคนาราศีมีนมักจะได้รับการสนับสนุนผลักดันจากคนใกล้ตัวไม่ว่าคุณจะมีปัญหาซึ่งมันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือมีปัญหาด้านการงานการเงินหรือมีปัญหาความรักความสัมพันธ์เมื่อใดก็ตามที่คุณเดือดร้อนใจนะคะคุณก็มักจะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนรอบข้างจากญาติสนิทมิตรสหายและเพื่อนฝูง ถ้าชาวลัคนาราศีมีนมีปัญหาในด้านการทำงานคุณมักจะได้รับความเอ็นดูและเมตตาจากหัวหน้างานหรือผู้บังคับบัญชาเป็นอย่างดีค่ะ ด้วยเสน่ห์ด้วยความมีกาลเทศะด้วยวาจาที่ดีของตัวคุณถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีอย่างมาก หรือถ้าหากชาวลัคนาราศีมีนมีปัญหาในด้านการเงินต้องการขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวจากญาติพี่น้องก็เป็นจังหวะที่ครอบครัวของคุณสามารถ support ได้หรือมีเพื่อนฝูงที่รักกันเหมือนเป็นคนในครอบครัวคอยให้หยิบยืมหรือคอยแนะนำทางออกทางแก้ให้คุณได้ และถ้าชาวลัคนาราศีมีนมีปัญหาในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ ระยะนี้มักจะมีกาวใจ หรือมีคนรอบข้างคอยไกล่เกลี่ยคอยชี้แนะหนทางในการแก้ไขปัญหาด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณค่ะ ถือว่าชาวลัคนาราศีมีนจะมีความสะดวกสบายจะมีความจรรโลงใจและผ่อนคลายในดวงชะตามากยิ่งขึ้น ประการที่2สิ่งที่ถือว่าเป็นข่าวดีสิ่งที่ถือว่าเป็นความโชคดีของดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีนนั่นก็คือ อะไรก็ตามที่คุณคาดหวังอะไรก็ตามที่คุณรอคอยมันมีเกณฑ์ที่จะสมหวังหรือมีสัญญาณดีๆเข้ามาค่ะ เข้ามาบอกว่าสิ่งที่คุณหวังนั้นจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้น มีเหตุการณ์หรือมีบุคคลคอยมาบอกมาเตือนมากล่าวว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันมีโอกาสสำเร็จและเป็นไปอย่างใจที่คุณคิดได้ ชาวลัคนาราศีมีนบางคนรอการอนุมัติจากการยื่นกู้ขอสินเชื่อไปที่ธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างก็จะเอื้ออำนวยให้คุณมีความสมหวังการวิ่งเต้นเอกสารจะมีความราบรื่นสมปรารถนาหรือถ้าชาวลัคนาราศีมีนอยู่ในช่วงของการค้าการขายออเดอร์จากลูกค้าเก่าการแนะนำบอกต่อจากลูกค้าเดิมๆของคุณมีผลทำให้ยอดขายของชาวลัคนาราศีมีนนั้นสูงมากขึ้น จากเดิมที่คุณมีความรู้สึกว่าการค้าการขายมันเงียบซบเซา ในระยะเดือนสิงหาคมนี้นะคะก็จะเริ่มมีความคึกคักเข้ามาหลายสิ่งหลายอย่างก็จะเอื้อประโยชน์ต่อชาวลัคนาราศีมีนมากยิ่งขึ้น หรือถ้าชาวลัคนาราศีมีนมองว่าในช่วงนี้คุณมีปัญหาในด้านความรักความสัมพันธ์คุณอยากจะกลับมาคืนดีหรือได้ไปขอคืนดีแล้วแต่ยังไม่สำเร็จสิ่งที่คุณหวังคือต้องการให้คู่รักกลับมาคืนดีมันก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะที่จะมีตัวช่วยหรือบุคคลที่3คอยเข้ามาไกล่เกลี่ยคอยเข้ามาเจรจาให้กับคุณค่ะ ดังนั้นสมัยมองว่าในเดือนสิงหาคมนี้สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังมักจะเป็นใจต่อดวงชะตาของคุณมากยิ่งขึ้นส่งผลทำให้หลายสิ่งหลายอย่างมันเข้าทางคุณและมีเกณฑ์นะคะที่ชาวลัคนาราศีมีนจะโล่งโปร่งใจเนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นล้วนแล้วแต่จะเอื้อประโยชน์ต่อดวงชะตาของคุณค่ะ ข้อที่3หรือประการที่3ที่ถือว่าเป็นข่าวดีและถือว่าเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีมีนนั่นก็คือ ในจังหวะเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ชีพจรค่อนข้างที่จะลงเท้า คุณมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยครั้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะใกล้หรือระยะไกล ชาวลัคนาราศีมีนมักจะอยู่ไม่ติดกับที่ และจากการเดินทางบ่อยของคุณในครั้งนี้ จะเอื้อประโยชน์ทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีโชคจากการเดินทาง มีความสำเร็จราบรื่นจากการเดินทาง บางคนเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนก็มีความสุขความสบายใจ มีความราบรื่นแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดการเดินทาง และมีเกณฑ์ที่จะได้พบปะผู้คนหน้าใหม่ๆ ได้เจอ connection ใหม่ๆ ได้เจอกับเรื่องราวหรือสถานการณ์ใหม่ๆ ที่คอยหล่อหลอมชีวิตคุณหรือให้บทเรียนบางอย่างที่ดีแก่คุณก็ได้ ชาวลัคนาราศีมีนบางคนเดินทางเพราะการทำงาน เดินทางเพื่อไป present ไปนำเสนอขาย หรือไปพบกับลูกค้า ทุกๆเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ก็มักจะมีข่าวดีหรือมีความโชคดีแทรกอยู่ในนั้นค่ะ คุณไปนำเสนอสินค้าอะไรลูกค้ามีเกณฑ์การสนใจ แม้ว่าจะยังไม่ปิดการขายได้ แต่ในที่สุด เขาจะติดต่อกลับมา และมีโอกาสที่จะปิดการขายกับคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน ในระยะนี้ถ้าคุณได้เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด หรือเดินทางไปเยี่ยมญาติ เยี่ยมคุณพ่อ เยี่ยมคุณแม่ ก็อยากจะฝากสักนิดหนึ่งนะคะว่า อย่าลืมขอพรจากญาติผู้ใหญ่ คนที่คุณไปเยี่ยมเยียนท่าน เพราะคำขอพรหรือคำให้พรนี้จะมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก เพราะเป็นการได้พรจากคนที่เป็นบุพการี จากคนที่คุณนับถือ จากคนที่มีพระคุณต่อคุณนั่นเองค่ะ ซึ่งชาวลัคนาราศีมีนคะ ในระยะนี้ที่มีการเดินทาง ชาวลัคนาราศีมีนมักจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอนำประสบการณ์เหล่านั้นมาเป็นบทเรียน มาใช้ในการดำเนินชีวิต และมาเป็นแง่คิดในมุมต่างๆได้ คุณอาจจะได้เดินทางและเจอผู้คนที่หลากหลาย การกระทำและการตัดสินใจของผู้คน เมื่อคุณประเมินแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูก สิ่งที่ควร ก็นำเอาสิ่งเหล่านั้นมาปรับในชีวิตของคุณได้เลยนะคะแต่ถ้าคุณประเมินแล้วมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ คุณก็ได้นำเรื่องราวเหล่านั้นมาเป็นบทเรียนให้กับชีวิต และคอยเตือนสติตัวคุณค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดี เป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีมีนในด้านต่างๆ ชาวลัคนาราศีมีนคะ สมัยอยากจะแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญทำทาน หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ หมั่นที่จะทำความดีโดยการคิดดี พูดดีและประพฤติดีค่ะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะคอยอุดหนุนและเกื้อหนุนดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน ให้ประสบพบเจอแต่ความสุขความสำเร็จและความราบรื่น ท่านใดมีเวลาอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และทำบุญปางพระที่เกี่ยวกับวันเกิดของคุณด้วยนะคะ จะยิ่งส่งเสริมกันดีมากๆ คร่าวๆเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ